โหยากมาก topic นี้
คุยกันบ่อย
ค่ะมันเป็นเรื่องจริงค่ะก็เลยชี้ตัวเอง
อ่ะสำหรับหนูเคยประกวดนางงามเนาะเราจะรู้ type ว่าแบบคนที่ได้รางวัลนี้จะเป็นประเภทไหน
หนูกลัวตายอ่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา
โฟร์อีฟ
ตอนนี้เราอยู่กับ Mint Magazine นะคะ ในช่วง Mint Talk
และตอนนี้นะคะเรากำลังเข้าสู่ช่วง Who is the most likely to ไปดูกันเลย
หนึ่งสองสาม
เออ
เอ้ยเอกสารเหรอ
ใช่ คน
พันแม้แต่พันก็ชี้ตัวเอง
ใครขอเหตุผลหน่อยสักคน
อ่ะหนูเองก็ได้ค่ะ คือหนูแค่รู้สึกว่าหนูน่าจะขี้เกียจสู้อ่ะพี่หนูยอมตายดีกว่า หนูอาจจะแบบว่าหันหลังมาแล้วแบบอ้าวซอมบี้อยู่ข้างหลังนี่น่ะอาจจะแยกไม่ออกว่าอะไรคนไหนซอมบี้ด้วยซ้ำ
ไม่หนูอะนึกมองว่าพันชุด everyday look ของพันมัน
เด่นเกิน
ใช้ชีวิตไม่ได้ขนาดนั้น คือมันหนีไม่ได้อะชุด
ชุดมันไม่ได้สะดวกกับ
กับการที่จะขยับขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ชุดเขาไม่เป็นยังไง
คือบางวันก็ส้นเข็มบ้างบางวันก็แบบ
ส้นตึกเท่านี้
อยากให้อยากให้เห็นกางเกงมันแต่ละตัวมากคือวิ่งไม่ได้แต่ละวันอะ
เออเราว่าน้อง
เอออาจจะไม่รอด
หนึ่งสองสาม
หนูให้อาย
อุ้ยพันเลือกใคร
เสียงแตกวะ
อันนี้เสียงแตกอันนี้เสียงแตก
เสียงแตก
ให้มา
กันหนูไม่รู้
อ่ะขอคนที่เลือกอาไอก่อนใครบ้างทำไม
อ้ายเป็นคนจำ map ไม่ได้เลยจำทางอะไรก็ไม่ได้ด้วย ซักอย่างเพราะว่าอายแบบนั่งข้างหนูบ่อยแล้วหนูก็แบบจำทางค่อนข้างจะแม่นอะไรเงี้ยอ้ายไม่รู้เลยว่าอ้ายอยู่ตรงไหนนะตอนนี้นะเพราะฉะนั้นคือแบบว่าเป็นทางกลับบ้านอ้ายเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
หนูให้เพราะว่าน้องไม่ได้ขับรถด้วยมั้งก็เลยแบบเออน่าจะไม่รู้ทาง
หนูอะรู้สึกว่าถ้าหนูไม่มี จี พี เอส อะหนูหลงแน่เพราะหนูไม่รู้จริง แต่ว่าถ้ามี จี พี เอส หนูน่าจะไม่หลง เพราะว่าหนูเป็นแบบคนที่อยู่กับโทรศัพท์บ่อยอะจะดู จี พี เอส บ่อย
อาชีพใครนะ
หนูชี้ฟ้าหนูไม่รู้อะ
แต่มันมีคนที่ดู จี พี เอส แล้วยังหลงนะ
ค่ะค่ะมันเป็นเรื่องจริงค่ะเลยชี้ตัวเอง
เลยบ้างวนบ้าง
ใช่ เพราะว่าเป็นคนทะเลาะกับ จี พี เอส สุดๆทะเลาะอะคือถ้าสมมติตรงไปแล้วแบบมันมีซ้ายนิดๆอะจะยากละสะพานกับ
ซ้ายไหนซ้ายไหน
คือจะเลี้ยวซ้ายก็ไม่เลี้ยวซ้าย
คือมันไม่ซ้ายแบบซ้ายอะมันคือซ้ายนิดๆแล้วก็สะพานแล้วก็ซ้ายอะซึ่งหนูก็
แล้วถนนมันชอบทับกัน
ใช่มันชอบทับกันอะไรเงี้ยก็เลยจะทะเลาะกับ จี พี เอส แล้วแล้วเวลาเลี้ยวจะลกค่ะมันเคยเกิดขึ้น
ใครจำทางดีสุด
นี่ให้ออม
จริงๆก็ค่อนข้างมั่นใจในตัวเอง
ออมดูป้ายเก่ง
เออเออเออ
นั่งด้วยกัน
นั่งด้วยกันค่ะเคยเคยนั่งด้วยกันจริงๆ
หนูอะแต่ก่อนหนูเป็น co-pilot บ่อย
โอ้โห ถามว่าอ๋ออ๋อเลี้ยวไหนวะ
เขาจะเลี้ยวตลอดคือเวลาเป็น co-pilot หนูก็นั่งเล่นโทรศัพท์แล้วพอมันจะมีสักพักเป็นสัญญาณ เอส โอ เอส ออมเลี้ยวไหนวะแล้วก็ดูตัวเองเนี่ย
ก็คือดูแค่แบบเดียวรู้เลย
มันจะมีมันจะมี sense บางอย่างเวลาแบบดู map อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตรงนี้หรอกอะไรเงี้ย
เออหนูเป็นคน sense ดีกับทุกอย่างยกเว้นทาง ก็เลยนั่นแหละค่ะ มิตรภา
มิตรภาพ
พ
มิตรภาพด้วยเหรอ
คืออะไรอ่ะ
แบบไหน friendly
เพื่อนเยอะเหรอเพื่อนเยอะ
Friendly เป็นคน friendly ที่สุด
Friendly
หนึ่งสองสาม
ให้ คือตอนนี้มีสองคนเนี่ยไม่รู้ให้แฮนนี่
มิตรภาพมิตรภาพ
มิตรภาพมิตรภาพ
ไม่แต่คือนี่เห็นเวลาแบบสุดท้ายออกงานเลยแฮนนี่ก็ดูรู้จักทุกคนหมดเลยอ่ะ
อ่ะเอาทุกคนอันนี้เอกฉันท์ว่าให้โจลินก่อนอ่ะขอเหตุผลให้หน่อยโจลิน
อ่ะสำหรับหนูเคยประกวดนางงามเนาะเราจะรู้ type ว่าแบบคนที่ได้รางวัลนี้จะเป็นประเภทไหน
ประเภทฉันเป็นยังไงหรอ
คุณครูคะขอขยายความ
ส่วนมากคนที่ได้รางวัลนี้จะเป็น type แบบว่าเฮ้ยกินข้าวยังเฮ้ยไปเที่ยวกันไหมเฮ้ยชวนคุยเก่งชอบคุยชอบเมาอันนี้จะเป็น
make friend เก่งอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ make friend เก่งอันนี้จะเป็น type นางงาม
จากวงในนางงามนะคะ
แล้วโจลินคิดว่าตัวเองเป็นแบบนั้นไหม
หนูขี้เหงาพี่มันแค่นั้นแหละหนูแบบไม่ชอบอยู่คนเดียวถ้ายิ่งไปที่ที่แปลกแบบที่ที่ไม่มีคนรู้จักหนูก็จะทำให้มันเป็นที่ที่หนูมีคนรู้จักให้ได้
Extrovert ขั้นสุด
สุดๆ นี่แหละค่ะ
แล้วทำไมโจถึงเลือกฝ้าย
หมายถึงว่าหนูว่าฝ้ายแบบจะมองว่าเป็นเพื่อนได้อะ
อ่ะดู friendly
ดูดูแบบเออดูคนนี้คุยได้อะไรเงี้ย
เป็นคนกลางๆ
ใช่เป็นคนกลางๆ
แต่หนูไม่คุยนะ
อ๋อ
โอ้ย
อย่าทักนะคะ
ห้ามทัก
หนึ่ง
สามละ
สองสามเลือกคนเดียว มีคนชี้ตัวเองสองคนตอนนี้
กูไปกับมึงไปด้วยกัน
ไม่แต่ไอเนี้ยไอนี่จะเป็น way แบบไม่ทัน
ไอ้พัน
ใช่มันจะเกาะ
จะ เป็น way แบบ
หรือ
ไม่ไอพันจะเป็น way ไหวพริบช้าเหมือน feel เดียวกับซอมบี้ที่แบบเอานี่ผีเหรออะไรเงี้ยแล้วก็วิ่งอ่ะ
ไม่นี่รู้สึกว่าคือคิดคิดสองคนนี้เหมือนกัน แต่ว่าพันดูจะ
นั่งคุยกับผี
ไม่ไม่พันดูจะหาคนคว้าแถวนั้น
ใช่
เพื่ออยู่ด้วยกันอ่ะ
อันนี้น่าจะไปเลยอะ
ตรงแบบ
ใช่
แล้วไป
เลยเออ
จริงไหม
ก็
แต่เราเลือกตัวเองนะ
หนูว่าหนูทันปุ๊บไปเลย เราแบบไม่ต้องรอมันจริงไม่จริงเราไปก่อน
เป็นคนคล่องเป็นคนคล่อง Universal กูเข้ากับโจ คือตอนแรกต่อแถวมายาวมากจะได้ปะแล้วเราก็มาหยุดอยู่ข้างหน้า แล้วเราก็โอ๊ะ
ไม่มันมันไม่มีใครแย่เท่าของหนูเว้ยหนูเข้ากับใครสักคนไม่รู้แล้วก็ต่อแถวแล้วสักพักอะเออแล้วมันก็ทิ้งหนูแล้วหนูก็อยู่คนเดียวแล้วหนูก็เข้าบ้านผีสิงคนเดียว
หนูก็เลยคิดตัวเองว่าตอนนั้นเราไปกับฝ้ายตอนนั้นใจก็ตุ้มๆว่าพันเอาไงดีว่าจะเข้าดีว่าปกติกลัวมากไม่เข้าบ้านผีสิงเลย แต่แบบเออไอ้ฝ้ายอยู่คนเดียวกูเออเข้าไปด้วยแต่พักเข้าไปครึ่งทางอะมึงกูไม่ไหวว่ะ
แล้วมันก็ทิ้งหนูเลยแล้วหนูก็อยู่คนเดียวหนูก็เข้าคนเดียว
โอ้โห
ไม่รู้เลยเหรอ
อย่าคิดว่าอันนี้คือคำ
เมื่อเขาก็
มันคือเรื่องจริงอ่ะมันคือ
อ่ะหนึ่งสองสาม ยังไงคะ
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ คือเราเป็นคนชอบแต่งตัวเยอะมากๆแบบว่า คือเอาไปก่อน บางทีเงี้ยไปหกวันอะเอารองเท้าไปแบบเก้าคู่ เอาไปก่อน เอาไปเผื่อ เพราะว่ามีเหลือดีกว่าขาดค่ะทุกคนแม่สอนไว้
ไม่แล้ววันหนึ่งไม่ใช่ชุดเดียวนะคะ มีชุดเป็นแบบ
สามชุด
สามชุด
เช้าเช้ากลางวันเย็น
ใช่
หรือว่ากินอาหาร
คือได้คอนเทนต์แน่นอน
โอ้
ต้องมีรูปลงไอจี
โอ้
แล้วใครแบกน้อยสุด
กล้วยนี่
สองคนเนี่ย
สองคนพี่ใหม่
เพิ่งเอาไปเท่าที่
ใช่เท่าที่จำเป็น
แล้วก็ไปซื้อที่นู่น
อ่าใช่
ใช่
กระเป๋าเบาตลอดเลยสองคน
หนึ่งสองสาม ทุกคนชี้ใครฝ้าย
ชี้พี่โจ
โจอ่ะมีฝ้ายกับโจอ่ะใครเลือกฝ้ายแล้วฝ้ายเลือกตัวเองด้วยนะ
ใช่หนูไม่รู้ว่าหนูว่าหนูชอบสังเกต ใช่หนูชอบสังเกตหนูชอบมองรอบๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็น feel แบบ scout ก่อน scout ก่อนวิวแล้วเราก็ค่อยดูแล้วกันว่าน่าจะแบบไปทางไหนได้
นี่ว่าฝ้ายเขาเป็นคนมีแบบมีความรู้รอบตัวเยอะ แล้วเขามีความสุขอนามัยสูงอ่ะน่าน่าจะรู้ว่าอะไรอันนี้ปลอดภัย อันนี้ไม่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยคิดว่า
เฮ้ยเรือนี้สกปรกเกินลงไม่ได้
คือเขาหนูรู้สึกว่าฝ้ายกับพันจะมีความแบบขั้วซ้ายกับขั้วขวาเลยอะฝ้ายคือแบบ
เดี๋ยวก่อน
พี่พันเหมือน
โดน
เลย
แล้วพันเพิ่งพูดเรื่องเรือสกปรก
ไม่ใช่พันไม่ใช่แบบในในเรื่องไหวพริบอะไรอย่างเงี้ยคือหนูรู้สึกว่าคือถ้าสมมติว่าในในในหนังผีหรือบนเกาะที่ต้องเอาชีวิตรอดอ่ะพันจะ
รอดรอด
รอดรอดพันจะตายคนแรกแล้วฝ้ายจะตายคนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
คือพี่ต้องไปใส่เอฟเฟกต์ให้พี่พันแบบตุ้มระเบิดตุ้มอีกรอบอ่ะหนูเลือกพี่โจเพราะว่าพี่โจดูแบบรู้ทุกเรื่องอะ
อ๋อ
หมายถึงว่ารู้แบบความรู้รอบรู้ แล้วก็รู้แบบหลายเรื่องรู้เกือบทุกเรื่องบนโลกใบนี้
บนโลกใบนี้
คือคือสมมติว่าแบบพี่โจอาจจะรู้ได้ว่าแบบเออเนี่ยจำมานะว่าน้ำทะเลสีเนี้ยอาจจะเป็น
แบบทะเลเนี้ย
ใช่ใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ
มีความรู้
เดี๋ยวมันจะมีเรือเนี้ยกัปตันเขาจะมาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
หนูกลัวตายอ่ะคือหนูดูสารคดีเอาชีวิตรอดค่อนข้างที่จะเยอะแบบ ไปทะเลสึนามิเหตุการณ์เบื้องต้นจะมีอะไรบ้างหรือว่าแบบไปนู่นไปนี่สิ่งที่จำเป็นอะไรเงี้ยชอบดูชอบดูสารคดีก็รู้สึกว่าฉันรอด ฉันรอดได้ แต่หนูอาจจะอยู่ในเกาะไม่ได้งงวะแบบใช้ชีวิตรอดอาจจะไม่ได้แต่หนูว่า
หาทางรอดออกมาได้
เนี่ยอ่ะเข้าใจยังว่าทำไมโจถึงรู้เรื่องเราเยอะมากมาย
โหยากมาก
topic นี้
คุยกันบ่อย
มากเออเราคุยกันบ่อยมากคือมันจะมีเคส basic กับเคสแบบ
แต่งงาน
เหนือความคาดหมาย
อ่ะ
เอา basic
อ่ะแต่งงานคนแรก
แต่งงานคนแรก
โอเค
หนึ่งสองสาม โอเค
เจ
พี่
แฮนกับไม
ค์
พี่เจมาย
โอเคอ่ะมันไม่ก่อน
ค่ะ ก็ basic โตสุดแค่นั้น
โอเคเหตุผล
แต่แฮนนา
พูดเหรอคะ
ไม่คือแฮนอะแฮนรักเด็กแล้วแฮนแบบ คือสมมติว่าเวลามีเด็กๆมาเล่นด้วยอะไรเงี้ยเขาแบบหนูรู้สึกว่าเขาแบบเอ้ยเขารักเด็กเขาพร้อมสายตาเขาอะ
พร้อมเป็น
เออพร้อมเป็นแบบพร้อมเป็นแบบมีอะไรอย่างเงี้ยเออเขาเขาดูมีความเป็นเป็นคุณแม่อะไรเงี้ยแล้วไม่รู้แค่รู้สึกว่าเขาอยู่กับเด็กแล้วน่ารักดีเลย
ไม่แต่แฮนแบบสายตาเปลี่ยน
ใช่
ระหว่างแบบมองเด็กกับมองคนที่ไม่รู้จักอ่ะกับเด็กก็คือจะเปลี่ยนเป็นอีกคนเลย
ไม่เอาง่ายๆแค่มันมองกูอะมองเด็กก็ไม่เหมือนกันแล้ว
คือตอนนั้นอะที่เล่นละครเวทีใช่ไหมคะก็จะแบบมีน้องอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นพี่แฮนแบบถักเปียให้น้อง
ใช่
เออใช่
น่ารักมาก
เข้าถึงง่ายมากคือถ้าเป็นผู้ใหญ่ปุ๊บอย่าหวัง
อย่าหวังว่าจะ
ได้
เข้าถึงตัวแฮน
ใช่ เพราะฉะนั้นนะถ้าอยากเข้าหาแฮนส่งเด็กมาก่อนนะ
ส่งเด็กเทคนิค
คือตอนนี้เวลาหนูกลับบ้านเนี่ยหนูไม่เคยซื้อของฝากให้เพื่อนหนูจะซื้อของฝากให้ลูกมัน
ให้ลูก
เพราะว่าเพื่อนเพราะเพื่อนแบบมีลูกกันหมดแล้ว
แต่ก็เป็น topic ที่เราคุยกัน
บ่อยมากก็จะถามคุยคุยอะไรคุยเรื่องนี้แหละ
เราเราคุยยังไงแบบว่า topic คืออะไร
ตีมแต่งงานสามีในอนาคต
แบบเป็นไฮโซขับเครื่องบินจากที่ประเทศไหนอะไรเงี้ย
ไฮโซใกล้ฉัน
ธีมอะไร เดี๋ยวเราจะเล่นเพลงอะไรงานแต่งคนนี้เดี๋ยวเรา
นัดกันด้วยนะ
เพลงอะไรบ้าง
บูตี้บอกไหมล่ะ
จะ
ได้ไหมเวลานี้
เนี่ยแหละค่ะตัวอย่างเลยแบบนี้เลย
อย่างนี้เลย
ฝากพวกเรา 4EVE ด้วยนะคะ กับ Mint Magazine Volume ยี่สิบเจ็ด คอลัมน์ Mint Talk ค่ะ
เย้
ฝากผลงานหน่อยจ้า
ค่ะ แล้วก็ฝากผลงานใหม่ล่าสุดของพวกเราด้วยนะคะ ยังไงก็สามารถติดตามได้ที่ โฟร์ อีฟ Official นะคะ
เย้
ฝากด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ